พอโด่งมาที่เสาสอง <laughs> โดนโคออกมา อ่าครับ มาตั้งกันไกลหน่อยที่มงคลครับเมืองทองบอมใหม่บอม <laughs> ตรงนี้พานุพงศ์พานุพงศ์ชุได้ว่าบอลเบิ้ลโอ้โหโอกาสทองอ่าดูกะจะเล่นเหนือเป็นมาริโอจริงๆครับโอ้จังหวะนี้กะจะเล่นให้เหนือแต่บอลมันโดนไม่ดีครับก็เลยไม่ได้ลุ้นอะไร วรรณพลส่งต่อ เกลียงศักดิ์เติมมาตรงนี้อ่าครับจังหวะลุยของชนะนันท์ถึงเส้นหลังล็อก <laughs> ล็อกแต่ว่าก็ไปไม่ได้มีผู้พันอยู่สองแล้วเบิ้ล เบิ้ลตรงนี้อ่าครับมาทางเสาสองหกย้อนโอ้โหย้อนไม่แม่นเท่าไหร่ว่าต้องดูโอเป็นสุรเดชธงชัยครับดูโดเป็นคนเปิดอ่าครับ เปิดมาที่เสาแรกโอ้โหกระชอกนี่ละครับหลุดอีกแล้วโอ้วันนี้กวินว่าแต่เหลือแค่ตัวซ้ำเท่านั้นของทางโอสถที่ยังมาไม่ถึง
ซ้ำไม่ได้ครับจะบอลจังหวะสองของโอสถ
โอ้เหลืองเลยครับจังหวะนี้ เป็นกรอบเด็ดชอบมโนธรรม
เหลืองแรกของเกมนี้ครับนี่ครับท่อนแขนครับ บล็อกธีรศิลป์แดงดาอัดเข้าไปที่ศีรษะครับ
นึกว่ารักบี้เลย สัญญาณมาแล้วครับมงคลว่ากำแพงไม่ถึง มาริโอจะเป็นคนเล่นกันแบบนี้มาริโอครับปั่นปั่นเสาแรกอ่ะตรงตัวชัดชัยครับยังศูนย์ศูนย์อยู่ เลยครึ่งชั่วโมงไปสองนาทีแล้วแก้ยาวมาครับตโนะ ไม่มีใครแล้วครับ เมืองทองขึ้นเกมต่อ พิชิตพงศ์ มาริโอจังหวะเดียวอ่ะครับธีรศิลป์มีดาโน่ประคองอยู่ธีรศิลป์โยกโดนได้ขวาปั่นโค้ง กระชอกกระชอกก็โดนซ้ำเลยครับโอ้โห เราซ้ำแบบเหนือชั้นของมาริโอยูรอฟสกี้ชัดชัยบุตรพรหมพลาดแล้วครับ
นาทีสามสิบห้าครับมาริโอยูรอฟสกี้โอ้โหต้องให้เครดิตกับธีรศิลป์แดงดาเลยครับ ว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และเป็นประตูที่สี่ครับของมาริโอยูรอฟสกี้ในสีเสื้อของเมืองทองดูครับธีรศิลป์ จะพาปั่นเข้าขวาแล้วรับไม่อยู่โดนชิปเลยครับโอ้โหมาริโอยูรอฟสกี้ คือถ้ายิงตรงๆเนี่ยโอกาสติดฉัตรชัยสูงครับดูครับบอลบอลอยู่ไม่ห่างฉัตรชัยก็เลยยกซะเลยครับมาหนึ่งต่อศูนย์ครับ สี่ประตูครับในสีเสื้อของเมืองทองครับมาริโอยูรอฟสกี้เอาละครับได้ประตูที่ต้องการครับทีมเยือนคราวนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเจ้าบ้านโอสถจะเล่นอย่างไรแล้วครับ
แล้วก็มาจบแบบเหนือชั้นครับมาริโอชัดชัยมือตะปบไปได้แล้วแต่ บอลไหลมาโดนหัวเข่ากระดอนออกไปเนี่ยครับเข่าไปกระแทกบอลกระดอนออกจากมือก็เลยเสร็จมาริโอยูรอฟสกี้ที่ปรีเข้ามาเขาเพิ่งจะกระชอกครั้งเดียวนะครับ <laughs> กวินนี่กระชอก สามสี่ ครั้งแต่ว่าไม่มีคนมาซ้ำแบบนี้ก็เลยทำให้ เมืองทองได้ขึ้นนำไปก่อน พิชิตพงศ์อ่าครับเมืองทอง เดินหน้าต่อสองคนนี้เลยครับมาอีกแล้วจังหวะนี้ได้ บอลมันบัก อ่าบอลมันผิดเหลี่ยมไปหน่อยเหมือนเป็นบาราคัตเนี่ยครับอันนั้นบาราคัตที่สอดขึ้นมาโอ้โหเกือบเกือบจะเป็นสองศูนย์แล้วครับ <laughs> ถอนมาตั้งบอลง่ายๆอ่าตรงนี้บอลเบิ้ลสั้นๆดานโน่โอ้โหมาถึงธีรศิลป์แทงซ้ายมาริโอเสาแรกโอ้โหบอลมันไซด์หน่อยๆว่ามาเลยไซด์โดนเสาเหลี่ยมนอกออกจากเท้านี่พุ่งก็หากรอบเลยนะครับ อ่าครับเริ่มจะไล่บีบ เอาบอลบ้างอ่าบีบก็บีบก็ได้บอลเนี่ยครับอ่าแต่ได้ก็เสียง่ายเสียง่ายโอ้โหต้องดูแล้วครับว่าว่าว่าธีรศิลป์ได้ลงจากล้ำหน้ามาหรือไม่แต่ถ้าแค่วิ่งซ้อนวิ่งย้อนขึ้นไปเนี่ยไม่ล้ำแน่ๆถ้าวิ่งย้อนเดี๋ยวโอ้โห คือกล้องแวบมาเห็นอยู่มีลายหรือคือลายของโอสถเนี่ยไม่ ไม่ใช่ลายไม้บรรทัดเลยครับ
เดี๋ยวดูธีรศิลป์ไม่ล้ำครับเพราะคนที่ห้อยคนสุดท้ายคือยามาโมโต้ครับคนที่ใกล้จอที่สุดครับ
กอบเดช ขึ้นทางซ้ายวรรณพล เปิดหนาครับเปิดตรงนี้ชนันโฉบมาได้ซ้ายเหมือนกันโอ้โหตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งโอกาสไม่เยอะแต่ก็ทำได้ครับชนะนันท์ป้อมบุปผา
นาที สี่สิบสี่ ครับโอ้โหโอสถตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ดูมีมีปัญหากับจังหวะลูกกลากาและการปล่อยบอลตกนะครับเกมรับของ SCG เมืองทองครับตีเสมอได้นะครับโอสถ โอ้โห ยิงทีมเก่าได้ครับชนานันท์ป้อมบุปผาครับบอล บอลตกและกาจังหวะบอลได้ดีครับบอลชิปมานี่ครับข้ามข้ามแผงรับของ SCG เมืองทองปล่อยบอลตกแล้ววิ่งสืบเท้าเข้ามาสับเลยครับ ซ้ายของชนานันท์
แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ฝนก็ยังลงเม็ด โปรยปลายอยู่นะครับไม่ว่าจะไม่หนักเม็ดเหมือนก่อนที่จะเริ่มเกมก็ตามมาเอกภูมิ เกรียงศักดิ์อยู่ห่างด้วยเลี้ยงจี้เลยครับเลี้ยงเข้าหาเข้ากรอบไปโทษแล้วตรงนี้เบียดแข็งแกร่งกว่าครับได้บรรจง <laughs> ไม่ยอมให้เพื่อนโอ้โหข้าง องศาหักมานี่มีเยอะแล้วแต่ว่าอยากจะยิงมุมแคบ
ตัวเล็กแต่ว่าเบียดได้เหลี่ยมดีกว่าเกรียงศักดิ์แล้วโอ้โหเลือกยิงเองข้างในมีเพื่อนสองสามคนครับมา เอกภูมิไม่ได้ให้ด้วยครับมาเกร็งตัวแล้วก็ย่อตัวเพื่อโอ้โหมุมดูมุมนี้ไม่มีเลยครับ <laughs> แต่เลือกที่จะยิงเอง
ลูกเตะมุมอ่าครับได้ขึ้นโขกแล้วแต่ว่าหนาโอ้โหวันนี้น่าเป็นดานโน่เขาที่โขกขึ้นโขกที่เสาแรกมาถึงก่อนฉัตรชัยครับหนากันแบบไม่ได้ลุ้น
มาโถมมาสองคนครับโอ้บอลเหมือนโดนหัวไหล่ด้วยครับโดนไม่เต็มครับ
เหลืองแล้วครับ
ตาม ตามไม่ทันครับหลังจากโดนแซง <laughs> เรียกใบเหลืองได้ครับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์
ลูกฟรีคิกของ เมืองทองแหละครับ วรรณพลโดนเหลืองไป มาริโอนิ่มๆนิ่มๆโอ้โหดึงเสื้อแทบขาดเลยครับโอ้โห ว่าธีรศิลป์ก็ขึ้นโขกเห็นชัดเจนว่าเสื้อ เสื้อ ขามันปีกนกเลยครับ <laughs> ได้โขกด้วยแต่โขกไม่ตรงกรอบโอ้โห
ดูครับจังหวะ ของธีรศิลป์โดดดูครับน่าจะเป็น ยามาโม
โกโกสวัสดิ์
โกสวัตครับโอ้โหดึงดึงนานด้วยครับ <laughs> บอลไม่ตรงกรอบ ดูครับโอ้โหรอดไปครับฝั่งโอสถว่า
ไม่ครับมาดูว่าจะเหนียวพอหรือไม่โอสถ ยามาโมโต้ สั่งแผงแล้วครับ มงคลทุ่ม <laughs> ตรงนี้เสียบอลครับอ่ามาโดยมงคลยิงยัดเสาแรกตัวโชกออกมาแถวสองแถวสองก็ข้ามคานโอ้โห อ่าดานโนเซียก้ายังยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ครับเมืองทอง ดานโนเทียสินเล่นกับพิชพงศ์มาริโอขวา วันอ่าปิยพล ให้เอกภูมิบอมบอมซ้ายมีโอ้โหเอียงโอ้โหเอียงมาวืด ว่าคริสเตียนเลยครับ
ดูจังหวะเอียงเนี่ยวืดโอ้โห ของคริสเตียนครับ
พิชิตพงศ์ ทางซ้าย ลีควางชอนมามาริโอบ้างครับมาริโอไปถึง มงคลคริสเตียนขยับอาครับขยับได้ช่องแล้วเปิดเปิดมาบอล <laughs> ได้ฮับบอลเร็วโอ้โหขวางขวางเต็มเต็มตรงนี้ว่าก็ยังไม่ได้มาใหม่ปิยพลก็ไปฉลับ ฉลับมาเข้าทางซูเก้เดี๋ยวซูเก้เคลียร์ออกไปก่อนให้มาดูภาพช้ากันก่อน
แต่ต้องบอลตายก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูครับ
โอ้โห จังหวะที่เอกภูมิได้เอียงมาเต็มๆแล้วแต่มีตัวมาช่วยฉัตรชัย ก็ยังหาครับเดินหน้ากันต่อ มาริโอ มงคลขยับแล้วครับให้คริสเตียนมีพื้นที่แล้วคริสเตียน ตักหาก็ตักมา มาให้เทียสินตั้งตั้งให้ดานโน่ก็หับวนเล่ปริ้น มาที่เอกภูมิ โอ้โหอาครับจะรอดหรือไม่รอดโอสถบอลเบิ้ลมาใหม่ตรงนี้ก็โดนดัก ทะลักออกไปถึงดานโน่ปล่อยเอาเตะมุม โอ้โห
ต้องดูว่าโอสถจะยันอยู่ไม่อยู่ดูตรงนี้ครับจังหวะเอียงมา ศัตรูพ่ายโดนเต็มเต็มหน้าเลยครับ เอาอภิภูครับนี่เพิ่งจะหายหายเจ็บกลับมาเลยครับไม่รู้ว่าจะจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนด้วยครับอภิภูสุนทรพนาเวศ
เปิดมุมมาแล้วโดนดักออกมาได้แถวสอง แถวสองไม่จับแล้วโอ้โห เฉียบขาดจริงๆ
ใครครับ
โอ้โหดูหน้า
พิชิตพงศ์ครับโอ้โห
โอ้โห สองประตูต่อหนึ่งบอกบอลเช็ดคานแบบเฉียบขาดมากครับลูกนี้ของทางเมืองทอง
โอ้โหขวาเนี่ยเสียงดังสนั่นเลยครับขวาของพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ โอ้หมดสิทธิ์รับครับเมื่อวิ่งเข้ามากดนี่มีมีสามสิบหลาขึ้นเลยครับสามสิบหลาอัพครับขวาของพิชิตพงษ์เฉยฉิวได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ โอ้โห โอ้เซ็งเลยครับโค้ชเบสยันไม่อยู่ครับฝั่งของเจ้าบ้านโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีครับ มา ประตูที่สองของพิชิตพงษ์เฉยฉิวในฤดูกาลนี้ดูครับจากลูกเตะมุมเคลียร์ออกมาแล้ว พิชิตพงษ์วิ่งเข้ามาสับนี่ยังหลุดจออยู่เลยครับสามสิบหลาเสร็จเศษครับโอ้โหบอล ดูครับ วิ่งเข้ามาวางเท้าแล้วกดเต็มๆเลยครับ บอล
โอ้โห
เต็มข้อถูกต้องทุกอย่างบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับ
เป็นประตูสุดสวยประตูหนึ่งของลีกบ้านเราครับประตูนี้พิชิตพงษ์ ตัวเล็กๆแต่ทรงพลังแล้วก็โอ้โหเฉียบขาดเมื่อลูกนี้โอ้โห บอก มาอย่างนี้อะไรก็ต้านไม่อยู่ครับโอ้โหบอลเฉี่ยวคานน้ำเนี่ยกระจายเลยครับ
ดูครับ เช็ด เช็ดคานเหลี่ยมล่างเหลี่ยมบางด้วยนะครับแล้วก็เข้าประตูไปครับหมดสิทธิ์จริงๆครับ
กวินปัญญาขึ้นมาหาแล้วก็จบเกมไปว่าเมืองทองทำได้ครับมาเอาชนะโอสถสภาไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
ร่วมเชียร์ทีมเชียงรายนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาของการจับรางวัลนะครับน้อง